โอเคครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ตัวเท็นเง็นนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะทุกคน <laughs> แต่ว่าเอฟเฟกต์มันเท่ดีนะครับผมเลยเก็บไว้นะโอเคเดี๋ยวตัวนี้ก็จะเป็นในคลิปหน้านะครับ นี่เป็นตัวพาร์ทนะครับแต่เราจะมารีวิวเท็นเง็นกันนะเพราะตัวนี้เวลยังไม่ถึงนะครับเอาออกไปก่อนมาโชว์เฉยๆนะ ก็เท็นเง็นนะครับ ตัวเนี้ย stat เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยนะครับ stat เป็นยังไงนะ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ Full A ป่ะ ผมดูไปเมื่อกี้นะแต่ผมลืมนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็น stat Full A นี่คือเรียงสวยจัด อันนี้ก็สวยจัดนะ คือ Full A เลยนะ แล้วก็ไม่ได้นี่ด้วยนะครับ ก่อนที่จะ Evo อ่ะ ก็เลยกลายเป็นแค่ Full A นะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็อยู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ ก็ยังพอบอกสเปคของตัวนี้ได้นะครับ ก็ตัวเนี้ยมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งเว้ยทุกคน ก็คือว่ามันจะมีขีนะครับ ติดตัวของมันเองอะครับ ประมาณ 50%นะครับ ก็คือบอกเลยว่าคีแบบโคตรแรงนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่าตัวมันดีมากแค่ไหนนะครับ แต่ว่าที่ไปดูมาคืออัพถูกนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายก็คือตึงอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวลองมาดูกันใน Infinity เลยนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อัพตัวเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดู skill ของเท็นเง็นกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ มาดูก่อนว่ามันวางได้กี่ตัวนะทุกคน ก็เท็นเง็นนะครับ จะวางได้ทั้งหมด 3 ตัวนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวลองวางให้ดูนะครับ 3 ตัวนะทุกคนโอเค ประมาณนี้นะครับ ในตัวแรกนะครับ บอกเลยว่า skill แรกๆของเท็นเง็นนะคือบอกเลยว่า ถ้าเป็นไปได้นะในสายตาผมนะคือข้ามไปก่อนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า skill มันค่อนข้างที่จะแบบมันอันเนี้ยดูเอฟเฟกต์มันดูเวอร์นะเว้ยทุกคน ดูเหมือนจะเป็นลายฮิตใช่ไหม แต่ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันตีฮิตเดียวนะครับ ใน skill แรกอะครับ ใน skill แรกเลยนะเนี่ย skill ที่แบบลงมาปุ๊บอะตีฮิตเดียวนะครับ แนะนำว่า ให้แบบรอเก็บเงินไปก่อนนะครับ ก่อนจะลงตัว เพราะว่าคือด้วยความที่ว่าเทนเกนนะครับทุกคนมันตีช้าเห็นปะมาถึงมันตี7วินะทุกคนกว่าจะตีเนี่ยเห็นปะเนี่ยไอตัววิ่งนี่คือแบบแทบจะไปแล้วอะ ต้องแบบต้องมีเงินสักแป๊บนึงคือมันไม่ใช่ตัวต้นเกมครับทุกคนมันต้องแบบนิดนึงนะครับ แต่ว่าข้อดีเลยคือคี50%คือโคตรแรง นะทุกคนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราอัพเลยนะครับ ว่าจะดูว่าความเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงนะทุกคน ไป เนี่ยพออัพมา2ปุ๊บมันเปลี่ยน skill เลยแล้ว skill นี้โคตรดี เนี่ยพอเหมือนคล้ายๆเหมือนโกคูเลยครับ แต่ว่าโกคูอ่ะคือมันเป็นต้นเกมเลยใช่ปะอันนี้มันไม่ใช่ต้นเกมไงมันก็จะแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ นะสมมติว่านี่ปะอันเนี้ยตีหลายฮิตนะครับหลายฮิตจริงๆนะครับ skill สวยมากเลยนะผมรู้สึกว่า เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า skill มันดูแบบ ดูสวยอะนะครับ ดูสวยแบบแปลกๆ ดูสวยๆแบบแปลกๆแปลกๆนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ผมไปอ่านมามันเป็น LE นี่แหละครับ แต่ว่าเป็น LE แบบ3ฮิตนะครับ ตัวนี้จะเป็น3ฮิตนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คือใช้เงินอัพนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเราขึ้นมา damage ผมว่า ถามว่าว้าวไหม ผมว่ามันไม่ได้ว้าวมากนะ เพราะว่าคือเดิมทีครับเวลมันแค่82ด้วยนะครับ โอกาสที่มันจะแบบ ว้าว ผมยังไม่เห็นนะ <laughs> ผมยังไม่เห็นโอกาสนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าแบบดูจากในวิกิอย่างเงี้ยจริงๆ damage มันตันที่190,000นะครับทุกคน190,000แต่ตรงนี้มันผมเวลแค่82ไงไม่ได้แบบไอ้นี่ขนาดนั้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะทุกคน เนี่ยพอสังเกตมาทุกคนพอเราอัพจับ3นะครับ cooldown จะลดลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ damage จะเพิ่มขึ้น10,000เลยนะครับทุกอย่างคือดีขึ้นแบบข้ามขั้นเลยอะเหมือนเราอัพไซเรนเลยอะไรประมาณนั้นอะ เหมือนมันอยากให้เราอัพแบบนิดอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ นี่ skill ต่อไปนะผมจะเปิดเอฟเฟกต์เลย skill ต่อไปนี้ผมว่าโอเคนะ เพราะว่า damage เพิ่มขึ้นมา10,000กว่านะครับ แค่นั้นไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ แล้วก็เพิ่มมันเพิ่มฮิตด้วยนะทุกคน skill ต่อไปนะครับ อัปเกรด5เนี่ยเพิ่มฮิตมาเป็น4ฮิตนะครับ คือมันจะไล่ระดับไปเรื่อยๆไว้ทุกคน คือเท็นเกนอ่ะมันจะไล่ระดับแบบ3 4 5อะไรเงี้ย คือมันจะไล่ระดับ skill ไปเรื่อยๆนะครับ จะเริ่มตีแบบ skill ที่แบบเหมือน ผมว่าความรู้สึกผมอ่ะมันเหมือนเป็นตัวเคลียร์โล่เลยอ่ะ แบบเป็นตัวเคลียร์โล่ได้ดีมากเลยนะ แล้ว skill มันสวยจริงนะครับ นี่ผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์สุดนะ เดี๋ยวจะลองเปิดเอฟเฟกต์สุดดีกว่าว่า ประมาณนี้จะเป็นยังไง ดูดิ เหมือนจุดพลุเลยอะเอาจริง เห็นไหม เหมือนเราจุดพลุเลยอะโหอลังการงานสร้างจัดๆเลยอะ ดีมาก <laughs> อันนี้คือแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแบบ อาหารตานะครับ ผมว่าตัวมันสวยนะเอาจริง ไปกันต่อเลยนะครับ ก็ นี่ต่อไปนะครับ มันผมว่าอันเนี้ย skill นี้ค่อนข้างโอเคนะแล้วก็เริ่ม cooldown เริ่มสวยแล้วนะครับ เริ่มสวยแล้ว skill ต่อไปโอ้โห อันนี้คือโหดจริงโหดจริงนะครับ เพราะว่าคือแบบ ขึ้นมา50,000เลยเห็นปะแต่ว่า cooldown ก็เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ ระยะมันยังถือว่าน้อยนะ เอาจริงๆ 26นะครับ แต่ว่า skill ต่อไปอ่ะจะเป็น Full AOE ทุกคนนะกดเลยนะครับ นี่ เป็น Full AOE ไปทุกคนแล้วที่เด็ดดวงกว่านั้นคือว่า ตัวเท็นเกนเองอะครับ มันตีแอร์ด้วยนะทุกคนมันเหมือนแบบมันเหมือนบูอะครับ ก็คือต้องเป็น Full AOE เท่านั้นแล้วมันถึงจะตีแอร์นะครับ damage ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ130,000ใช่ไหม ถ้าอัพไปอีกก็จะลงไปอีกนะครับ cooldown ลงอีก5วิเนาะ แล้วก็ ปุ๊บขึ้นมาเป็น ตอนเนี้ยอัพตันแล้วนะครับนะเราลองดู skill กันก่อนนะว่าเป็นยังไง เนี่ยฟันสักทีดิพี่โอ้โห11วินานจัดโอเค เฮ้ยผมว่าแอนิเมชันมันไวนะเอาจริง แอนิเมชันมันไวจัดเลยจนมันต้องรอเห็นปะ จนมันต้องรอเพราะว่าแอนิเมชันมันไว เฮ้ยแต่ผมว่าโอเคนะ ในส่วนตัวคิดว่ามันก็ดีนะครับ มาครับเดี๋ยวมาสรุปกันว่ามัน damage มันอยู่ที่ประมาณ 188,000 นะครับแล้วก็นี่ผมไม่มี buff อะไรเลยนะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 11.2 นะครับแต่ว่าที่ดูเปรียบเทียบจากวิกิเนี่ยวิกิ ไม่รู้ว่าเขาอิงมาจากไหนนะครับมันบอกเขาบอกว่า 190,000ในเวล100นะ แล้วก็ตี12นะครับแต่ว่านี้ 11.2 คิดว่าอาจจะตีจากเขาน่าจะเฉลี่ยจากพื้นฐานที่เป็นแบบ B หรือ C อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้มันเป็น Full A ไงก็อะไรอะไรก็อาจจะดีขึ้นเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะแต่ว่าผมมองว่าตัวมันโอเคนะเพราะว่าหนึ่งคือ ผมมองว่ามันเหมือนแทบจะเหมือนบูเลยอะมันคือบูในร่างที่แบบ ที่เนี่ยเห็นปะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเว้ยเป็นกุหลาบเหมือนกันด้วยบูก็เป็นกุหลาบนะครับแต่ว่า ข้ออันนึงที่ไม่เหมือนบูคือว่า มันมีคิใช่ไหมแล้วก็ ตัวมันเป็นกายภาพนะครับไม่เหมือนบูนะบูมันเป็นเวทไงแต่นี้เป็นกายภาพแต่ถ้าผมมองเอาพูดตรงๆนะครับมองด้วยแบบมองด้วยภาพรวมนะครับ ผมมองว่าตัวนี้กับบูใกล้เคียงกันสุดๆเลยนะครับแต่จะมีข้อที่ได้เปรียบมากกว่าบูก็คือมีโอกาสคริ 50% นะครับ คือแบบมันดีกว่าตรงคริ 50 เนี่ยแหละนะครับแต่ส่วนบูผมมองว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบกัน2ตัวนี้ผมว่าเอาตัวนี้มันจะง่ายมันจะหาง่ายกว่านะครับ แล้วก็ส่วนถามว่าทำของยากไหมผมว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทำในคลิปหน้านะครับสำหรับของตัวนี้นะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สำหรับผม ว่ามันก็โอเคนะครับถ้าสำหรับเอาไว้เล่นแบบในตอนต้นเกมที่แบบยังไม่มีตัวนี่ผมก็เน้นค่อนข้างแนะนำเลยดีกว่าจริงๆถ้าเปรียบเทียบบูกับตัวนี้นะ2ตัวเนี้ยผมให้ตัวนี้นะครับผมให้ตัวนี้ชนะเลย นะ <laughs> ครับแต่ว่าเอาจริงเกมเนี้ยมันไม่ได้ fix เว้ยต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเกมนี้มันไม่ได้ fix ตายตัวเว้ยเพราะมันจะมีแบบบาง challenge ที่แบบเฮ้ยกายภาพโดน nerf ใช่ไหมบาง challenge เวทโดน nerf คือมันต้องแบบมันต้องมีทุกตัวนะครับเกมนี้มันต้องมีทุกตัว <laughs> มันไม่ได้มีตัวใดตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันแบบมันต้องมีให้ครบอะไรอย่างนี้นะครับที่จะพอเล่น challenge ได้ไม่งั้นมันชีวิตมันจะลำบากนะครับผมเคยแบบว่าเล่นๆไป challenge แล้วแบบเจอแบบบล็อกกายภาพรัวๆแล้วผมมีแต่ตัวกายภาพไม่มีตัวแอะไม่มีตัวแบบตัวเวทเลย อันนี้ก็แบบเล่นยากนะครับต้องพึ่งคนอื่นเอาอะไรประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าสำหรับมือใหม่อ่ะที่มาดูคลิปเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบเพราะว่าเกมมันเป็นแบบ slow life แบบจริงๆคือมันช้าทุกอย่างมันช้ามากถ้าอยากจะไวจริงๆนะผมแนะนำว่า เติม นะครับ เติมเป็นหรือไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบเหมือนอย่างผมเนี่ยผมก็ค่อยๆเล่นใช่ป่ะแล้วผมก็แบบพอผมมีตัวใหม่ผมก็มารีวิวให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแบบเรื่อยๆเรื่อยๆไปเปื่อยอะไรเงี้ยมันจะดูแบบไม่แบบแป๊บแป๊บมี unique แล้วนะมีนู่นมีนี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ทุกคนยังไงก็เจอกันคลิปหน้าก็อาจจะเป็นตัวนั้นแหละครับตัว part 50นะ ลองดูผมก็เคาะมีเห็นมีคนบอกว่ามันก็เก่งอยู่นะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้ารอมันสักเวล80 90นะครับเดี๋ยวผมค่อยมารีวิว ทีเดียวนะครับผมแต่สำหรับตัวนี้ผมว่ามันก็โอเคนะในสายตาผมนะไม่ได้แย่นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย